ตีริมตลิ่งดูนะเขียดจั๊มนะครับผม โดน หมายเดียวครับโดนเลย ไม้เดียว <laughs> ที่ไปไม้เดียวนะครับ นี่นะครับ เป็นปลาช่อนนะครับ ใส่พอได้นะครับตัวนี้ ครับ กระเขียดจั๊มสีเขียวนะครับทะลุปากบนเลย ไม้เดียวรู้เรื่องนะครับ สภาพไม้ครับ เป็นไม้คลองครับ ของน้ำกำลังลงนะครับตีไปริมฝั่งนี้นะครับริมตลิ่งมีพกหญ้านะครับตรงริมน้ำมีตัวนะครับน้ำนิ่งๆในเรื่องนะครับเขียดจั๊ม ส่ายถี่มีเสียงนะครับกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับ ฝากไว้ด้วยครับผมเขียดจั๊ม บายนะเป็นหนึ่ง สุดยอดมากครับผม